ไม่เคยตั้งใจสักนิด ว่าจะแอบคิดกับเธอเป็นคนพิเศษ ไม่เคยจะรู้สาเหตุ แต่ที่รู้มันมีอาการแปลกไป เฝ้าคิดถึงเสียงเธอเฝ้าคิดถึงสายตาคิดถึงช่วงเวลาที่เราไกล กัน เหมือนอยู่กลางสายลมเหมือนอยู่ในความฝันเหมือนควบคุมตัวเองฉันยากเหลือเกิน ถ้าคิดถึงเธอมากกว่านี้ คงต้องหลงรักเธอแน่เลย ควรหยุดไหม ใจเจ้าเอ๋ย ยิ่งคุ้นเคยยิ่งทรมานหัวใจ ถ้าคิดถึงจนกลายเป็นรักอยากกอดเธอขึ้นมาทำไง นอนกอดหมอนถอนหายใจเพลอเมื่อไร หัวใจก็เฝ้าแต่คิดถึงเธอ เธอนั้นจะคิดอย่างไร เหมือนไม่รู้อะไรยังไงบ้างเลย เป็นเพื่อนสนิทคุ้นเคย ควรจะคิดเอามาเป็นแฟนดีไหม เฝ้าคิดถึงเสียงเธอเฝ้าคิดถึงสายตาคิดถึงช่วงเวลาที่เราไกล กัน เหมือนอยู่กลางสายลมเหมือนอยู่ในความฝันเหมือนควบคุมตัวเองฉันยากเหลือเกิน ถ้าคิดถึงเธอมากกว่านี้ คงต้องหลงรักเธอแน่เลย ควรหยุดไหม ใจเจ้าเอ๋ยยิ่งคุ้นเคยยิ่งทรมานหัวใจ ถ้าคิดถึงจนกลายเป็นรักอยากกอดเธอขึ้นมาทำไง นอนกอดหมอนถอนหายใจเพลอเมื่อไร หัวใจก็เฝ้าแต่คิดถึงเธอ ถ้าคิดถึงเธอมากกว่านี้ คงต้องหลงรักเธอแน่เลย ควรหยุดไหม ใจเจ้าเอ๋ย ยิ่งคุ้นเคยทรมานหัวใจ ถ้าคิดถึงจนกลายเป็นรักอยากกอดเธอขึ้นมาทำไง นอนกอดคอ ถอนหายใจเพลอเมื่อไร หัวใจก็เฝ้าแต่คิดถึง คิดถึง คิดถึง เธอ
โอ้โห สวัสดีครับพี่เจินเจินครับสวัสดี
เป็นเกียรติมากๆเลยครับผมพี่เจน
สวัสดี
ครับ
เจินสวัสดีคร
ค่ะสวัสดีค่
สวัสดีครับโอ้
ับ
ะ
นี
โหนะฮะเดี๋ยว่เชิญด้านหน้านิดนึงที่ทีมงานขอเก้าอี้ด้วยนะฮะเดี๋ยว
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผม
ผมถือให้นะครับ
ยืนไม่ได้เหรอทำไมต้องเก้าอี้ด้วยล่ะ
นั่งดีกว่าครับว่าเราคุยยาวนะครับเป็นไงบ้างฮะ
เหรอคะโอเค
เดี๋ยวเมื่อย
น้องวีพี่เจิน
เคยฟังมาตั้งแต่ถามว่าเกิดทันไหมบอก
เออ ฮะ
ไม่ทันไม่ทัน
ตรงว่าอาจจะไม่ทันไม่ทันแน่ๆแต่
อืม
ไม่ใช่อาจไม่ทัน
ไม่ทันแน่ๆโอเคไม่ทันแน่ๆครับแต่ว่าก็คือฟังมาตลอดเลย
ฮะ
ค่ะ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นต้องสู้ถึงจะชนะ
อ่ะนิดนึง
ฮะ
หรือว่า
นิดนึงนิดนึง
ต้องสู้
อยู่ดีๆสุดลงไม่น่าเสียใจ
เสียงผู้หญิง
อยู่ไปพอดผิดไม่น่าเศร้าซึม
นี่นะ
นะ
ถ้าบริษัทเล็บโซ่ก็เจอหนูก่อนพี่ไม่ได้เกิด
โอ้ยขนาดนั้นเลยเหรอครับพี่เจิน
เสียงเลิศกันเนี่ย
นั่งดีกว่าพี่เจินเชิญนั่งเลยครับเชิญนั่งฮะห่างหายจาก
ขอเชิญนั่งเลยครับ
หน้าจอทีวีห่างหายจากวงการเพลงไปนานพอสมควรนะพี่เจิน
นานค่ะถ้ารวมปีนี้ทั้งหมด 18 ปี
โอ
เรียกได้ว่าเป็นการแขว้นไมค์เลยไหมครับพี่เจินเจิน
18 ปี
คือไม่ได้แขวนก็คือไปใช้วิบากกรรมในต่างประเทศ ก็ยังร้องเพลงเหมือนเดิมค่ะที่นู่นค่ะ
อ๋อ
เพราะว่าพี่เจินเองหลังจากที่เขาเรียกว่าโด่งดังถึงขีดสุดนะฮะแล้วก็คือไปใช้ชีวิตในต่างประเทศก็
อืม
ค่ะ
คือมีงานโชว์มีอะไรด้วยแล้วก็เกิดเรื่องราวต่างๆในต่างประเทศมากมาย
ค่ะ เยอะไปหมด
ทั้งดีทั้งไม่ดีอะไรแบบนี้
ส่วนใหญ่ไม่ดี
จริงเลยครับ
<laughs> ส่วนใหญ่ไม่ดี
อืม
แล้วก็ผ่านชีวิตตรงนั้นมาได้
ค่ะผ่านมาแล้วเรียบร้อย
ย้อนตรงนั้นนิดๆสั้นๆดีกว่าพี่เจินตรงนั้นเป็นไงบ้าง
ครับ
ก็คือตอนที่ไปก็คือไปลงหุ้นกับเพื่อนเปิดร้านอาหารไทยที่เวอร์จิเนียแล้วก็โดนหุ้นส่วนคนที่3เนี่ยโกงไป
ฮะ อืม ครับ
ก็คือหมดตัวเลยหมดเลยก็เลยคิดว่า
หมดเลย
เรามาหมดตัวตรงนี้ก็หาเงินตรงนี้กลับบ้านสักก้อนละกัน
อืม
ด้วยวิธี
หาไปหามา10 กว่าปีร้องเพลงค่ะ
ร้องเพลงใช่ไหมครับ 10 กว่าปี
อ๋อร้องเพลงก็คือร้องไปร้องมาเหมือนจะกลับแต่ว่าติดยาว 10 กว่าปีอยู่ตรงนั้นนอกจากเรื่องของการหมดตัวน้องวี
ไม่ได้กลับสักที
ครับผม
พี่เจินเองก็คืออาการป่วยด้วยคือเรื่องของ
อ๋อ
เนี่ยสาเหตุ
ควันเรื่องของอะไรอย่างนี้ไม่ได้เลย
ใช่สาเหตุที่กลับเมืองไทยเมื่อ4 ปีที่แล้วเนี่ยก็คือเป็นคนที่แพ้ควันทุกชนิด
ครับผม
smoke บนเวทีก็ไม่ได้ควัน
อ๋
อ๋อ
บุหรี่ก็ไม่ได้
อ
smoke ที่เกิดจากธรรมชาติก็ไม่ได้เลยนะหมอกควันอ่ะ
อ๋ออ๋อจริงเหรอพี่
อืม
มันจะหายใจไม่ออก
อาการอ๋อหายใจไม่ออกใช่ไหมครับ
หายใจไม่ออกแล้วถ้าสูดเข้าไปมากๆจะเจ็บคอ
อืม
แล้วก็จะร้องเพลงไม่ได้พูดไม่ได้ล่าสุดก็คือพูดไม่ได้1 ปีร้องเพลงไม่ได้1
เฮ้ย
ปี
อ
1 ปีเลยเหรอ
ถึง
ืม
ครับ
ได้ต้องกลับมาเมืองไทย
อ๋
อื
นี่คืออาการป่วย
นะฮะ
ค่ะ
กลับมาเขาเรียกว่าพอกลับมาพอรู้ข่าวหลายๆคนรู้ข่าวว่าคุณเจินเจินบุญสูงเนินก็กลับมาอยู่ที่เมืองไทยก็
อืม ครับ
หลายคนก็คิดถึงเนี่ยก็อยากจะฟังเสียงฟังอะไรอย่างนี้อยู่นะฮะเมื่อสักครู่นี้เป็นไงฮะเสียงสด
อืม ซิงเกิลใหม่ผมยังพูดกับพี่ก๊อปปี้อยู่เลยเป็นเพลงที่ฟังกันรอบสองรอบแต่ติดหูแล้วก็ท่อนฮุกเนี่ยขึ้นมาในหัวก่อนเลย
ๆอืม อืม
ถ้าคิดถึงเธอมากกว่านี้
นะโอ้ยตาย
เห็นไหม
คงต้องหลงรักเธอแน่เลยอ่ะ
เลิศตายเธอเลิศ อ๋อเธอเลิศเธอ
เดี๋ยว
นะฮะ
เลิศ
เธอเอาไปซ้อม
ครับผม
ครับแล้วเธอก็จะรับงานโชว์เอง
อ๋อเลิศ
แล้วเดี๋ยว ก็จะมีการเต้นอะไรนะเต้นเปิดเต้นอะไรเงี้ย
เล่นเปิดอย่างนี้
เมื่อกี้แดนเซอร์สองคนไปไหนตอนร้องฮะ
เออนั่นนี่ฮะตอนซ้อมมีแดนเซอร์ด้วยอย่างนี้ถ้าคิดถึงเธอมากกว่านี้
ครับผมเขินครับ เขินครับ
ค่ะ
ทำเองหรือว่ายัง
อืม
ไม่ได้ทำเองก็คือหลังจากที่ไม่ได้ตอนกลับมาครั้งแรก
ไงฮะอืม ครับ
ครับผม
เมื่อ2 เดือนแรกเนี่ยตอนที่กลับมาครั้งแรกเนี่ยบริษัทโปรมีเดียทำเทปให้ชุดหนึ่งชื่อชุด
อืม อืม
ใจเสือดำยิ่งกว่ากาแฟแต่ว่ามันไม่
อืม
work
อืม
แล้วเจ้าของบริษัทเสียชีวิตพอดี
อ๋อ
อ๋อครับ
ทุก
โอ้โห
ผม
อย่างก็เลยเงียบไป
อืมอืม
จนคิดว่าคงไม่ทำแล้วล่ะ
ครับผม
ฮะ
จะเป็นแม่ค้าขายซาลาเปาเกี๊ยวกุ้งอย่างเดียวละ
เออเออ
จะไม่ทำเพลงใหม่แล้วคือถ้ามีใครเชิญร้องเพลงก็ไป
ครับ อ่า
อืม
แต่คิดจะมาทำใหม่ไม่ทำแล้ว
อืม
ปรากฏว่ามีอยู่วันหนึ่งเนี่ยน้องที่เป็นคนแต่งเพลงเนี่ยเขาใช้นามปากกาว่าฉันรักแม่
ครับ
อ
อื
นะฮะ
ืม
ม
เขาดูพี่สัมภาษณ์ในรายการทีวีรายการหนึ่ง
ครับผม
ครับ
แล้วก็บอกว่าอุ้ยชีวิตนักร้องคนเนี้ยอะไรมันจะขนาดนั้นอะ
อืม
คือแบบว่าโอ้โห
อืม
ใช่
เหมือนขึ้นรถไฟเหาะแล้วลงไปใต้ดินใต้น้ำไปในถ้ำอีก
เออ
เพราะว่าตอนนั้นมีโอกาสได้สัมภาษณ์พี่เจินด้วยนะค่อน
ขึ้นสุดลงสุด <chuckles>
ค่ะ
ข้างลึกเหมือนกันพี่เจินต้องบอกน้องวีบอกคุณผู้
ค่ะ
ครับ
ชมว่าคือเป็นชีวิตที่เรียกได้ว่าคือต้องขออนุญาตพี่เจินนะคือเหมือนไม่น่าจะเกิดขึ้นมาได้อีกแล้วอ่ะคือไม่น่าจะมีชีวิตอยู่ตรงนี้อีกแล้วในช่วงเวลาที่เคยเจอตอนนั้นน่ะ
หาพบได้ยากจริงๆนะฮะ
มัน
ค่ะ
ใช่ไหม
ซึ่งมันแย่มากในช่วงเวลานั้นนะ
ค่ะมันแย่มาก
มาถึงตรงนี้แล้วก็คือแต่งขึ้นมา
ก็คือพอเขาฟังในสัมภาษณ์ว่าชีวิตอะไรขนาดนี้ก็เลยโทรมาบอกพี่ครับผมเป็นนักแต่งเพลงชื่อนั้นชื่อนี้นะ
ครับ อือ อืม
อืม
ผมอยากจะแต่งเพลงให้พี่
ครับ
เขาเป็นนักแต่งเพลงรุ่นใหม่ปะครับหรือว่า
คำตอบ เป็นรุ่นใหม่ทำ
รุ่นใหม่ใช่ไหม
อ๋อ
เพลงรุ่นใหม่ที่แต่งให้กับบริษัทใหญ่ๆ
อ
อ๋อครับ
นะฮะ
๋อ
พอพี่รับฟังพี่ก็บอกว่าค่ะแค่นั้นนะ
อืม
เออ
ไม่ปฏิคือว่าไม่คิดอะไรเลยก็บอกค่ะ
อืม
แล้วหลังจากนั้น1 อาทิตย์เขาก็ส่งเพลงนี้มาให้ฟัง
ส่งเพลงมา
อืมแล้วพอพี่เจินเจิน
ค่ะ
คือ
ได้ฟัง
ร้องมาแล้วหรือว่ายังไงพี่
อ๋อเออ
ยังค่ะส่งเพลงที่เขาแต่งเสร็จเป็นเนื้อมาแล้วก็บอกว่าคุณน้องค่ะเนื้อมันวัยรุ่นมากเลยอ่ะ
เป็นเนื้อมาอ๋อฮะ
อื
เออ
แล้วพี่อายุขนาด
ม
เออเออ
นี้แล้วนะจะไหวเหรอ
ฮะ
เขาบอกว่าให้เราเนี่ยนึกถึงสมัยที่เราตอนเราเป็นวัยรุ่น
อืมอืม
ครับ
เราแอบรักเพื่อนในห้องหรือเปล่าเราเคย
เออ
อืม
บอกเคย
<chuckles>
โอ้พี่เจินต้องนึกย้อนกลับไปไม่นานนี้เองนะ
ต้องนึกย้อนกลับไป
<laughs>
เออไม่นานนี้รุ่นรุ่นรุ่น
ไม่นานนี้
เออ
กันครับ
ครับผม
ก็นึกย้อนกลับไปเราก็เลยบอกโอเค
อืม
อืม
งั้นพี่ทำได้ด้วยความที่เรามีประสบการณ์ในการร้องมาเยอะแล้วไง
อืม
ครับ
ก็นึกถึงว่าฉันเคยแอบรักคนนี้นะแล้วก็ร้องเพราะเพลงนี้เนื้อหามันคือแอบรักเพื่อน
ใช
อ่
นะคะมา
แ
ืม
แล้ว
ล้วเกิดความคิดถึงขึ้นมาถ้าคิดถึงเธอมากกว่านี้ก็คงต้องหลงรักเธอแน่เลย
ถ้าอะไรนะถ้าอะไรนะ เออ
นะ
อืม เออมันก็โอเคอยู่เนาะมันก็ตรงนะมันก็ใช่อยู่นะ
ใช่ไหม แล้วเนื้อ เป็นเนื้อรุ่นgeneration ใหม่จริงๆใช่
generation ใหม่และดนตรีก็ใหม่ ก็คือเป็นเพลงที่เข้ากับยุคสมัย
ฮะ
คือ ทุกเพศทุกวัยฟังได้หมดเพราะมัน
ได้อยู่พี่
ยากไหมพี่เจิน
เป็นเพล งเศร้าที่เศร้าแต่น่ารักอ่ะ
ฮะ ใช่ฮะ
เศร้าแล้วยิ้มที่มุมปาก
เศร้าพอ ฟังแล้ว
ยิ้มเออ
ไง
ยิ้ม
มันยิ้มได้ใช่ใช่ใช่
เออ ปรับตัวยากไหมสำหรับเรื่องของเนื้อหาเพลง
เนื้อหาเพลงไม่ยากพอน้องเขาบอกว่าอย่างนี้นะโอเคเราก็ปรับเลย
อืม
แล้วเข้าห้องอัดก็แป๊บเดียวเพราะว่าเนื่องจากว่าประสบการณ์มันมีอยู่แล้วอ่ะ
ประสบการณ์ใช่ใช
แล้วอ่ย่างหนึ่งการร้องเพลงใหม่ในอัลบั้มเนี่ยนะซิงเกิลเนี่ย
ครับ
มันง่ายกว่าที่แล้วมาเยอะเลยเนื่องจากว่าลดคีย์ลง
อืม อืม
อ๋อ
ด้วยความจุดมุ่งหมายของนักแต่งเพลงคือเขาอยากให้เราเนี่ย เป็นอะไรที่สบายๆ
อ่าไม่ต้องแบบว่า
การแต่งตัวเห็นไหมคะแต่งตัวก็แบบ
เออใช่ฮะสดใส
สบายๆ
สบายสบายเออ
เหลือสีปากอย่างเดียวครับ
คือไม่เครียดไม่ซีเรียส
<laughs> ติดใจสีปาก
ไม่เหมือน
เราเล่นครับพี่เจิน
นี่ สีปากเขากำลังเข้าเทรนนะยะ
ครับผม อ๋อครับผมครับผม
ตายเธอน่ะเชย
โอ้ตายแล้ว
ล้อเล่นครับ
เชย
โอ้เชยแล้วเนี่ยอืมฮะอืมทุกอย่างสบายสบายหมด
กำลังเทรนนะสีนี้ แล้ว สบายๆไม่เหมือนกับชุดเก่าๆที่ต้องแหกปากต้องใช้พลังเยอะ
อ๋อใช่ฮะอืมใช้พลัง
ต้องสู้คือมีเท่าไหร่ออกมาหมด
ครับผมหรือว่า
ค่ะ
เออเพราะ
ฉันก็เป็นผู้หญิงคนหนึ่ง
ค่ะ
หมายถึงบอกเขาหรือว่าอะไร
ไม่
ฮะ
ชื่อ
อ๋อเพลงอ่ะ
เพลง
เพลง
ผมก็นึกว่าบอกอยู่ดีมานั่งบอก
ไม่ใช่
<laughs> พี่ก็บอกเออมาบอกเขาอะไรอย่างงี้นะฮะ
ครับผม
ก็เลยออกมาเป็นเพลงนี้
ซิงเกิลนี้
เป็นเพลงนี้
แล้วก็สบายๆอะไรอย่างงี้ถ้าเกิดใครได้ฟังแล้วอย่างที่น้องวีบอกว่าคือฟังปุ๊บติดหูเพราะว่า
ครับ
จะบอกว่าวีเองเนี่ยก็คือไม่ได้ฟังอะไรเลยแล้วก็ฟังแค่พี่เจินซ้อมสองรอบ
ไม่เคย ฟังพี่เจินร้องเมื่อสักครู่นี้2รอบตอนซ้อมนะฮะแล้วก็มาทีนี้ก็ติดหูไปแล้ว
ฮะเออ
นี่ตอนซ้อมมารอบเดียวอย่า
รอบเดียวด้วยแต่ว่าฮุก
แล้วก็มีแอบฟังแบ็คไอ
มีการ re-hook ไง re-hook
เออพวกอย่างนี้แล้วก็ทำให้คือสังเกตว่าถ้าเกิดว่าเพลงถ้าเกิดว่าอย่างนี้ร้องมันติดหูง่ายเนอะพี่เจินเนาะอย่างเพลงสมัยใหม่บางทีเรายังฟังแบบ
ค่ะ
เนี่ยเอาจริงอย่างที่บอกพี่ก๊อฟฟี่ว่าเพลงสมัยใหม่เนี่ยบางทีเนี่ยฟังทั้งเพลงแล้ว
งงๆอยู่อย่างเงี้ย อืม อืม
ยังจับไม่ได้เลยตรงไหนกันแน่ที่เป็นท่อนฮุก
อืม พอเพลงนี้ปล่อยออกไปครับพี่เจินหลายคนได้ยินแล้วว่าเฮ้ยเจินเจินบุญสูงเนินกลับมาร้องเสียงกระแสตอบรับเป็นไงบ้างฮะ
ค่ะ ดีมากเลยเพราะว่าตอนนี้ก็ติดชาร์ตไปเรียบร้อยแล้วค่ะก็ตอนอาทิตย์ที่แล้วนี่ติดอันดับ4ของ
อืม
FM 95
อ๋อครับ
อ๋อลูกทุ่งมหานคร
แล้วมี ติดอันดับ1ของลูกทุ่งธนบุรีสักอย่างนะ
อืมอืมอืม
สักอย่างอาจจะข้อมูลผิดนะแต่ได้ยินมาอย่างนี้
อ่าฮะ โอ
ก็แค่ติดอันดับ4นี่พี่ก็ดีใจแล้วนะ
้
<laughs> เพราะว่า 95 FM เนี่ยโหคนฟังกันเพียบนะฮะคนอยู่บนท้องถนนเนี่ย
มันไวมากพี่เจิน
แล้ว
ฟังกันตลอดเลย
ดีเจเขาก็บอกว่าเป็นเพลงที่มาแรงเพราะว่าเนื่องจากว่าพอมาปุ๊บอาทิตย์เดียวมันขึ้นชาร์ตเลย
อ่าฮะ
นี่อาทิตย์เดียวเท่านั้น
เพราะอย่างที่พี่เจินบอกไงว่าคือแบบว่าดูวัยรุ่นก็ได้ถ้าเราฟังเผินๆเพื่อชีวิตก็โอเค
ใช่
อีกมุมหนึ่งก็ลูกทุ่งหวานๆเบาๆอย่างเงี้ย
ลูกทุ่งก็ได้เป็นป๊อปก็ได้เป็นสตริงก็ได้ได้หมดเลยอ่ะ
ได้หมดเลย
ใช่พี่ได้หมด
ได้
ใช่
เลยนะฮะแล้วก็เมื่อสักครู่นี้ที่ดูไปคือมิวสิกวิดีโอเรียบร้อยแล้วด้วยเหมือน
หมดเลย ค่ะ
เป็น
กัน
เรียบร้อยแล้ว
ยังไงบ้างครับ
ง่ายมากคือไม่เหมือนสมัยก่อนสมัยก่อนเวลาถ่ายมิวสิกวิดีโอนะ 1เพลง1วัน
ทำไมอ่ะ
อืม
บางทีต้องมาถ่ายซ่อมอีก2วัน
ทำเต็มๆเลย โอ
อื
เดี๋ยวนี้นะคะ
ฮะ
ครึ่งชั่วโมงเสร็จจบข่าวเที่ยวเดียวไม่มีการ
อืม
อ๋อแสดงว่าวางกล้องหลายตัว
ง่าย คือกล้องสมัยนี้มันง่ายไง
ใช่ฮะ
มันง่ายใช้กล้องตัวเล็กๆได้แล้วก็แบบที่เดียวอ่ะ
อืม ทีเดียว
จบ
รวดเร็วดี
แต่พี่ว่าดีนะ
นะฮะ ดีพี่
และเรื่องราวในมิวสิกวิดีโอล่ะครับพี่เจิน
เรื่องราวในมิวสิกวิดีโอก็เหมือนในเพลงนั่นแหละค่ะก็คือ
ก็คือคิดถึงลงแอบรักเนี่ยนะ
คิดถึงแอบรักกันนะครับ
อืม ถ้าคิดถึงเธอมากกว่านี้มันก็จะเป็นความรักอยู่แล้วล่ะเพราะคนเราคิดถึงมากเงี้ยเนาะ
ใช่ ครับผม
แล้วเธอสองคนเคยแอบรักเพื่อนในห้องไหม
เนี่ยผมทำทุกวันนี้ผมก็รักกัน
<laughs>
พี่ครับ
สรุปสรุป
ให้ผมเดินสะดวกเถอะพี่
สรุป <laughs> สรุปโอเค
เนี่ยเดินสะดวก
ครับผม
ลองสิเดินคล่องเลย
โอ้ยแรง
สรุปสรุป
แรง
เนี่ยเดิน
โอ้ย
เดินคล่องเลยอะไรอย่างเงี้ยนะ
คุณแม่ผมดูอยู่เนี่ยคุณแม่ผม
โอ้ใช่เมื่อกี้บอกคุณแม่ชอบพี่เจินมากเลยใช่ไหม
คุณแม่ชื่นชอบพี่เจินมาก
โอ้ค่ะขอบพระคุณคุณแม่ค่ะที่ยังชื่นชอบอย่าลืมนะคุณแม่ค่ะไปเปิดฟังใน
นะฮะ ใช่
YouTube ค่ะ
นี่เราสามารถดาวน์โหลดมาฟังได้
นี่ ดาวน์โหลดได้ดอกจัน1238334 หรือใน
อืม
YouTube นะคะดู MV ได้เลย
ครับผม
ครับ
ค่ะ
นี่ไปฟังกันเยอะๆนะครับแล้วก็แชร์อย่าลืมนะถ้าเกิดเจอเพลงแบบนี้เนี่ยให้คุณพ่อคุณแม่ได้มีโอกาสได้ฟังกันอีกสักครั้งหนึ่ง
อืมนะฮะเออนะฮะอืม ครับ อืม ฮะ อืม
รับรองว่าท่านต้องมีรอยยิ้มแน่ๆเลยเพราะทุกคนคิดถึงพี่เจินเจินมาก
เนาะ เออใช่
โอ้ยขอบคุณค่ะที่คิดถึงค่ะ
หลังจากนี้พี่เจนอยู่ประเทศไทยตลอดเลยแล้วไหมฮะหรือว่าไงไม่ไป้แล้วนะ
ไม่ไปแล วไม่ไปแล้ว ไม่ไปหมดเนื้อหมดตัวอีกแล้ว
โอ้ย
เพราะว่าผ่านโอ้โหชีวิตผ่านอะไรมาหลากหลายอย่างนะตอนนี้มาใช้เขาเรียกว่าความสุขอยู่กับเพื่อนฝูงในเมืองไทย
ค่ะ ไม่ใช่ค่ะ ไม่จริงก็คือหมดวิบากกรรมจากที่โน่นก็มาใช้วิบากกรรมต่อในเมืองไทย
นะ
อ๋อต่อที่นี่อีก
แหมเพลงก็ติดชาร์ตไปซะขนาดนั้นไม่มีวิบากก่รรมแล้ว
ใช
ก็สาธุขอให้วิบากกรรมผ่านพ้นไปค่ะ
นะฮะ นะฮะก็เขาเรียกว่าก็ช่วยกันสนับสนุนนะเพราะว่าหลายคนก็คิดถึง
ค่ะ
คือไม่มีเพลงพี่เจนให้คนอื่นใหม่ๆได้ร้องไงก็ไปเอาต้องสู้มาร้องเอาฉันก็
ค่ะ ค่ะ
ใช่
เป็นผู้หญิงมาร้องก็อยู่อย่างนี้
ตามเวทีประกวดถึงแม้ทุกวันนี้ถึงแม้ว่าจะเป็นเด็กรุ่นใหม่ที่อาจจะเกิดไม่ทันแต่ก็ยังนำเอาเพลงของพี่เจินเจิน
ฮะ อืม อืม
ค่ะ
มาร้องเพื่อใช้ในการประกวดอยู่ดีใช่
อืม
โอ้แสดงว่าเพลงเราโอเคเนาะ
ไหมครับ โอ้โหมันจะไม่โอเคได้ยังไงล่ะครับตอนนั้นเรียกว่าโบม
มันติดมากนะ ก่อนเข้ารายการพอดีน้องสงสัยครับพี่เจินเพลงทั้งสองเพลงที่ดังตอนนั้นคือในปีไหนนะครับพี่เจิน
ว่า 35มั้งถ้าจำไม่ผิดนะ
35เห็นไหม
เกิด34อ่ะขวบเดียวครับ
รู้ยังไม่อ๋อคือ ขวดเดียวก็ไม่รู้เรื่อง
ไม่น่าจะรู้เรื่อง
ร้องแล้วไง
ไม่รู้เรื่อง
อะไร
พอคุณแม่ฟังไง
แม่ฟัง
คุณแม่เปิดให้ฟัง
ทำไหม
เออห้ามไปห้ามไป
แม่กล่อมเนี่ยกล่อมด้วยเพลงนี้มาท่าทางฉันก็เป็นผู้หญิงคนหนึ่งโตมาเป็นอย่างนี้เลยก็เลยสับสนว่าเอ๊ะตกลงเป็นผู้หญิงผู้ชายอะไรยังไง
น่าจะใช่ นี่ไง นะฮะเพราะฉะนั้นก็ฝากติดตามผลงานพี่เจนด้วยนอกจากจะผลงานเพลงล่าสุดที่ออกมาแล้วติดชาร์ตไปที่เรียบร้อยแล้วหลายคนก็พูดถึงแล้วก็ร้องตามได้ง่ายด้วยพี่เจนเอ่งก็
ครับ ใช
ค่ะ
ยังมีเขาเรียกว่าทำธุรกิจเพิ่มเติมด้วยใช่ไหมฮะ
ก็คือซาลาเปาเกี๊ยวกุ้งเป็นธุรกิจกับครอบครัวค่ะ
อืม
อ๋อซึ่งวันนี้
เป็นธุรกิจครอบครัว
แล้ววันนี้ชิมยัง
ก็
อย่างฮะไหนฮะ
ชิมยัง
ยังไม่มีโอกาสได้ชิมครับผมแต่ว่า
มีไหมฮะ ซาลาเปาเกี๊ยว
เธอ
ทีมงานตอนนี้เนี่ย
กุ้งนะครับ
ช่วงเผลอเนี่ยทีมงานก็คว้าไปชิมกันเพียบแล้วครับ
น้ำลายลงหรือเปล่าฮะไม่ลงนะ
<laughs>
เอ็นี่เอามาให้ตั้งเยอะทำไมเหลือแค่เนี้ย
ครับ
ใช่ไหมล่ะครับผมบอกแล้ว
คุณแนตตี้ประสานงาน
จริงๆ
APOP ก็ ถือด้วย
ครับผม
จิ้มด้วยถือด้วยจิ้มด้วยอะไรอย่างงี้
ตอนแรกนางบอกว่านางจะเอาไปอุ่น นางจะไปอุ่น
อ่าค่ะ
นี่
ให้
อ่าฮะ
ตอนเอาไปอุ่นมีเยอะกว่านี้ครับกลับมาเหลือแค่นี้
ฮะ ครับ นี่นะฮะ
เออเอาเลย
ครับผม
เกี๊ยวกุ้งน่าทานมากนะครับอาหารมื้อ
ค่ะ
จริง
เที่ยงแบบนี้นี่กุ้งตัวใหญ่มาก
ใส่กุ้งทั้งตัวไม่มีการตัดไม่มีการสับนะคะกุ้งเป็นตัวเป็นตัวและแป้งบางมาก
อืม ครับผมอืม
ๆผมช่วยถือครับ
เออ ได้ครับ
แล้วซาลาเปานะคะ
นึกว่าผมจะชิมด้วยแหละครับ
หนูจะต้องบอกว่าเป็นแป้งซาลาเปาที่ไม่เหมือนใครในโลกนี้
ครับผม
เพราะแป้งนุ่มมากบีใส่ปากละลายเลย
อืม โอ้นะฮะเกี๊ยวกุ้ง
โอ้
เออ
นี่นะฮะ
เอาเลยเอาเลย
เดี๋ยวอย่าเพิ่งขัดอย่าเพิ่งขัดขอกินก่อน
เอาเลยเอาเลย
เอาก็กินไป
<laughs>
เกี๊ยวกุ้งเนี่ยนะครับ
ไม่มันต้องจิ้มชิโชว์ด้วยอยู่ไหนอะ
เอาจิ๊กโฉ่ไม่มีนะครับเพราะว่าทีมงานเราทำไม่เป็นนะครับไม่รู้จักว่ากินยังไงนะครับนะ เกี๊ยวกุ้งนี่นะครับกุ้งเต็มตัวทั้งตัวนะครับขาย1คำนี่นะที่วีกินไปนะ50
ใช่ค่ะ 8 บาท
บาทนะครับฮะ
8 บาท
8 บาท
แรง
ซาลาเปานี่นะฮะที่พี่เจินบอกเป็นแป้งพิเศษที่ทำขึ้นมานะครับลูกละ50 บาทเช่นเดียวกันนะครับ
20แหมเธอเดี๋ยวไม่มีใครไปซื้อ
ราคาคุ้มค่าเพราะว่า
นี่
คุ้มค่ามาก
เนื้อกุ้งเต็ม
มาโดนแอร์เย็นหมดแล้วมั้งเดี๋ยว
นี่เอาไปอุ่นมาแล้วรอบนึง
เจ้าไส้ไหน
อันนี้หมูสับป่ะครับ
ไม่ใช่ค่ะอันนี้สีส้มสีส้มนี่คือ ไส้เอ้ยส้มหรือแดง
ไม่รู้ฮะส้มๆ
ส้ม
สี
แดง
ครับผม
ส้มอันนี้ไส้ครีม
ๆโอ้ไส้ครีม
ไส้ครีมใช่ไหมฮะ
หมูสับคืออันนี้ค่ะไม่มี
อร่อย
ไส้ครีมคุณ
สี
ครับผม
พี่เจนทันไหมครับ
ไม่ค่ะขอบคุณค่ะ
มีโอ้ตายไส้ครีมด้วยจริงๆด้วยนะฮะอ่ะ
เจอทุกวัน จริงด้วย
ฝากไว้ก่อนดีกว่านะฮะขอโทษนะพี่เจินนะ
ได้ครับผม
แล้วให้น้องเขากินคนเดียว
นะฮะให้ทีมงานไปกับมาอ๋อนะฮะ
ชิมไปเลย
ครับผม
นี่ก็เป็นเขาเรียกว่าการกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะฮะแล้วก็นอกจากเพลงเนี่ยก็ได้รับเสียงตอบรับนะ
ชิมไปเลย
ครับ
ฮะจากคุณผู้ชม เยอะมากเลยพอสมควรนะฮะกับเพลงนี้เนี่ยหลายคนก็ฟังแล้วก็เอาไปเริ่มเอาไปร้องแล้วนะฮะในการโชว์กลางคืนหรืออะไรก็แล้วแต่พี่เจินนะฮะหลายคนเหมือนกันนะครับนะฮะ
ค่ะ ค่ะเลิศเลิศ
สุดท้ายดีกว่าพี่เจินอยากให้ฝากถึงการกลับมาครั้งนี้เป็นอย่างไรบ้างเป็นยังไงบ้างฮะ
ก็อยากจะฝากแฟนเพลงทั้งใหม่และเก่านะคะว่าก็คงเป็นน่าจะเป็นโอกาสสุดท้ายแล้วเนาะ
ครับ โอ้ยยังโอ้ผมก็
<laughs> คือ
ยังให้พี่เจินยังคงมอบความสุขได้อยู่เรื่อยๆฮะ
ได้ก็เป็นโอกาสดีที่ได้มีโอกาสได้ทำซิงเกิลใหม่นะคะ
อือ อืม
ครับผม
แล้วเพลงต่อๆไปก็จะตามมาเรื่อยๆจนกว่าจะครบอัลบั้มนะคะคิดว่าน่าจะเดือนกรกฎาอาจจะเต็มอัลบั้มพอดี้
อืม อืม โอ
ค่ะก็ฟังกันไปก่อนเรื่อยๆแล้วดาวน์โหลดได้นะคะดอกจัน
อ่าฮะ ครับ
1 2 3 8 3 3 4 และใน
อืม
YouTube MV และถ้าสนใจซาลาเปาเกี๊ยวกุ้ง
อืม ครับผมอืม
ครับผม
0899675539
อืม
ครับ
นะคะ 0899675539 อยู่ที่วิภาวดี 16 แยก 25
โอ้โหตายแค่นี้เดี๋ยวผมไปซื้อ
แค่นี้เองแค่
การัน
นะฮะ
นี้เอง
ตีเลยครับว่าอร่อยมากจริงๆผมชิมแล้วทั้งเกี๊ยวกุ้งแล้วก็ซาลาเปานะครับผมเด็ดครับ
ใช่แล้วนะครับจากเขาเรียกว่าจากผู้หญิงคนหนึ่งที่ไปใช้ชีวิตในอเมริกาแล้วก็หมดตัวแทบว่าหมดทุกอย่างรวมถึงอาการป่วยด้วยทุกอย่างเลยเธอกลับมาวันนี้เธอเขาเรียกว่ากลับมาใช้ชีวิตความเป็นคนไทยแล้วก็
อืม ครับ อืม
สร้างผลงานดีๆ แล้วก็รวมถึงตั้งใจในเรื่องของธุรกิจด้วยนะฮะก็ฝากสนับสนุนพี่เจินกันต่อไปนะครับแล้วก็สุดท้ายเลยเมื่อเต็มอัลบั้ม
ครับ
อยากจะเห็นคอนเสิร์ตพี่เจินสักครั้งหนึ่งให้พวกเราได้ดูกันอีกครั้งหนึ่งนะ
โอ้โหนี่เป็นความใฝ่ฝันอันสูงสุดเลยนะว่าอยากจะมีคอนเสิร์ตใหญ่ๆสักทีอะฮะก็น่าจะมีนะถ้าเพลงมันไปได้ดีอ่ะ
เจิน ฮะ นะ ผมอยากจะให้ทุกเขาเรียกว่านอก
มันอยู่ที่เธอสองคนแหละ
อ๋อเหรอครับ
จะช่วย เชียร์เพลงพี่ขนาดไหนนะ
แน่นอนอยู่แล้ว
ช่วยกันพี่เพราะว่าเราก็อยากดูคอนเสิร์ตอีกครั้งหนึ่งเพราะว่า
เออ
ใช่
หลายคนอาจจะฟังแต่เพลงแล้วก็ไม่เคยเห็นการที่พี่เจินเล่นคอนเสิร์ตใหญ่บนเวทีอย่างนี้นะ
ไม่มีโอกาสได้มายืนแบบเมื่อกี้แบบเราได้ฟังพี่เจินร้องสดๆที่นี่ตรงนี้นะฮะผมบอกเลยว่าฟังแล้วขนลุกจริงๆ
ฮะ ครับผม ใช่แล้วนะครับยังไงฝากด้วยแล้วกันกับบทเพลงที่ชื่อว่า
ถ้าคิดถึง
เธอ
เธอมากกว่า
เธอมากกว่า
มากกว่า
นี้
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 ใช่แล้วนะฮะกับพี่เจินเจินเจินบุญสูงเดินวันนี้ขอบคุณให้เกียรติกับรายการด้วยนะครับขอบคุณครับพี่เจินครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบพระคุณคุณผู้ชมที่ติดตามชมรายการนะครับ
วันนี้ขอบคุณเสื้อผ้าพิธีกรสวยๆจาก Urban Studio ด้วยครับ
ใช่แล้วแล้วกลับมาเจอกันได้ใหม่นะทุกๆวันจันทร์ถึงวันศุกร์เที่ยงตรงจนถึงบ่ายโมงทางAMARINTV HD ช่องหมายเลข34และฝากในช่วงเที่ยงด้วยนะฮะวันเสาร์วันอาทิตย์เที่ยง 45นะครับกับน้องซันนี่ของเรานั่นเองวันนี้เวลาหมดลงแล้วลาคุณผู้ชมไปก่อนนะฮะจะเจอกันใหม่ในเที่ยงวันจันทร์กับเรื่องราวดีๆในวงการบันเทิงวันนี้ผมก๊อปปี้และน้องวีรวมถึงพี่เจินลาคุณผู้ชมไปแล้วสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ถ้าคิดถึงเธอมากกว่านี้ คงต้องหลงรักเธอแน่เลยควรหยุดไหม ใจเจ้าเอ๋ยยิ่งคุ้นเคยยิ่งทรมานหัวใจ ถ้าคิดถึงจนกลายเป็นรักอยากกอดเธอขึ้นมาทำไง